ตอนนี้ฟอร์มตัวเองยัง ยังยังไม่ถึงจุดสูงสุด แต่ว่าก็คิดว่า มันคงจะขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะตอนนี้รู้สึกว่าร่างร่างกายแล้วก็สภาพจิตใจดีขึ้นเรื่อยๆ พร้อมพอดีใน สอง เดือนข้างหน้าครับ ลึกๆก็ขอให้ติด ที่ สาม แต่ว่า ในเอเชียเกมครั้งที่แล้วก็ติดติดรอบชิงก็ได้อันดับที่ หก แต่ว่าครั้งนี้ก็คงจะดีกว่า เพราะว่าหลังจากเก็บตัวซ้อมที่อเมริกาแล้วก็ ปีที่ผ่านๆมามันก็จะดีขึ้นทำลายสถิติตัวเองทุกปี แล้วก็จะคิดว่าปีนี้ก็คงจะเป็นเหมือนกัน ขอให้คนไทยสนับสนุนแล้วก็ส่งใจเชียร์ทุกๆคนด้วยครับ ขอบคุณครับ
มีความพร้อมสูงครับ เพราะว่าซ้อม ตอนเย็นอย่างเดียวซ้อมที่สถาบันการพละสุโขทัยนะครับ ก็มีเล่นเวท มีกินยา แล้วก็เสริมสร้างกล้ามเนื้อ แล้วก็มีโค้ชดูแลอยู่ทางนู้นครับ มีความมั่นใจสูงครับ เพราะว่าตอนที่ไปแข่งซีเกมนั้นเหมือนร่างกายยังไม่พร้อมเต็มที่ แต่ว่าทำได้ทำลายด้วยสถิติ ก็แมตช์นี้เชื่อว่าอาจจะมีสิทธิ์ติดหนึ่งในสามครับ ความรู้สึกครับหลังจากวันนี้ที่ได้ test สถิติ เจ็ดสิบสาม ก็รู้สึกโอเคครับ เพราะว่านั่งรถมา หก ชั่วโมงก็ยังพุ่งได้อยู่ เจ็ดสิบสาม ถ้าสมมติเราไปเตรียมตัวก่อนหนึ่งอาทิตย์อย่างนี้ก็ว่าจะมีสิทธิ์หลุดไป แปดสิบ อยากให้หันมาเชียร์กีฬานะครับ เพราะว่า พุ่งแหลนนี่ก็เป็นกีฬาอย่างหนึ่งสำหรับคนไทยที่เอาไปสร้างชื่อเสียงให้ต่างประเทศนะครับ จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับผม
ภายในสองวันนี้ ไม่เกินวันที่สาม สรุปหมดวันที่ห้าส่งรายชื่อให้โอลิมปิก แต่ขณะนี้ก็รู้แล้วมัน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่รอเวลาที่เยอรมันให้เขาตัดตัวในส่วนที่นั่นนะฮะของสี่คูณร้อยชายกับสี่คูณสี่ทั้งหมด สี่สิบเอ็ด คน นะฮะเป็นผู้ชาย ยี่สิบ ผู้หญิง ยี่สิบเอ็ด ทีมกีฬาก็จะกำหนดเดินทางออกวันที่จากกรุงเทพวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะฮะเที่ยวกลางคืน จะไปถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยก่อน สาม วันเท่านั้นเองนะเพื่อที่จะมีเวลาเตรียมตัวและเข้าแข่งขันเลย การอยู่ยาวเกินไปเนี่ยไม่ไม่เกิดประโยชน์สมาธินะฮะไปถึงสมาธิกำลังตั้งได้แข่งเลย แล้วก็โดยเฉพาะวิ่งผลัดเนี่ยมาแข่งวันท้ายๆนะฮะผลกระทบไม่ค่อยมีเท่าไหร่